พิเศษ111พิเศษ111ต่อเรื่องสมาธิ ตัวอย่างที่41เรื่องภิกษุณี ที่ไล่มารออกไป นะมารก็หายตัวไปได้ เก่งขนาดไหนไล่มารออกไปได้อะ แล้วมารก็หายไปเลย เราเองก็ต้องทำให้เหมือนท่านทำได้ ทุกคนทำได้หมดเพราะธรรมะพระเจ้าพิสูจน์ได้ไม่จำกัดกาล ผู้ศึกษาและปฏิบัติสันทิฏฐิโก ผู้ศึกษาและปฏิบัติจะพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกไม่จำกัดกาล เพราะใครก็ตามถ้าปฏิบัติก็จะเป็นแบบท่าน นะแต่ถ้าไม่ปฏิบัติ ก็จะไม่เป็น นะถ้าเราปฏิบัติเราเห็นมาร ถือหอกถือดาบถือมีด จะบีบมวยผมให้น้ำท่วม เราไล่มันหนีมันก็จะหายไปเลย <laughs> นะ เป็นแบบพระพุทธเจ้าเลยนะมารพันมือมาโอ้โหขี่ช้างขี่เมฆเคาะด้วยกองทัพมารเกิดต้องน่ากลัวเข้ามาประจัน ธิดามารทั้งสามคน ปลอมตัวเป็นหญิงสาวเยอะแยะ นะ มาทั้งอายุต่างๆ พระเจ้าไล่หนีหมดหายไปเลย หายไปจากใจท่านนะ <laughs> ก็คือเราเองจิตเจตสิกรูปนิพพาน ถ้าเราเข้าใจเราไม่เข้าใจตรงนี้เราจะ หลงไปหมดเลย เราจะโมหะเลยแล้วเราจะพิสูจน์ไม่ได้ นะ มารที่ไหนมันจะมีพันมือ ทำเป็นสัตว์ประหลาดไปได้ อ้าวทีนี้มาต่อ นะภิกษุณี ตัวอย่างที่4นะอาศัยพระไตรปิฎกที่15ข้อ165หน้า220ว่า วิชยาสูตร ว่าด้วยวิชยาภิกษุณี ก็เหมือนเดิม ท่านก็ปกติท่านไปบิณฑบาตเสร็จกลับมา ก็จะพักกลางวันโคนต้นไม้แห่งหนึ่ง มารผู้มีบาป ประสงค์ให้วิชยาภิกษุณีเกิดความกลัวขนพองสยองก้าว เกิดที่จิตท่านให้จิตท่านเนี่ยกวัดแกว่ง เพื่อจะไม่มีสมาธิต่อ สมาธิคือตั้งมั่น นะตั้งมั่นที่จะให้เป็นไปตามที่เป็นไปตามศีลที่เราตั้งเอาไว้อะว่าเราจะเลิกลดละอะไร เราทุกข์จากอะไรเราก็ตั้งศีลเราจะลดละจากสิ่งนั้น ทีนี้ท่านก็หวั่นไหวไง นะใช้คำว่าเกิดความกลัวขนพองสยองก้าวหวาดสะดุ้ง ก็คือทำให้จิตใจท่าน ไม่ปกติอ่ะ คิดไปถึงกิเลสที่เราเคยติดเคยยึดเคยผูกพันน่ะมันก็แวบไปทุกคนมีหมดแหละ นะ เกิดความกลัวขนพองสยองกล้าเว้ยกูจะชนะมันไม่ได้เลยเว้ย กูจะกลับไปผิดศีลตามเดิมหรือเปล่าไอเนี่ยคืออย่างเงี้ย นะ ประสงค์ให้เคลื่อนจากสมาธิเห็นไหมให้จิตที่ตั้งมั่นที่จะเลิกลดละสิ่งเราไปติดที่ชอบไปยึดทิฏฐิแล้วจะไปผูกพันกับสองอย่างเนี่ย นะ มันเปลี่ยนไป นะมันจะไม่มั่นคงแล้ว ถ้าเป็นทหารก็ทหารหนังไทยโบราณเขา ก็ยิงสู้กันนะธงชาติก็จะล้มไอ้คนนั้นมันก็เอาธงชาติมาตั้ง ไอ้ทหารต่างไอ้ต่างชาติก็ยิงล้มไอ้คนอื่นก็มาตั้งอีก ก็กลายเป็นรักษาธงชาติแล้วตัวเองก็ตาย แล้วก็ว่ากันไป อาตมาขอวกกลับไปหน่อยเพื่อความปรารถนาดีนะ ช่วงนี้ก็เห็นข่าวพระถูกฟ้อง เยอะแยะมากมาย โกงเงินวัดเรื่องผู้หญิงอะไรก็แล้วแต่ นะแล้วเรียนมาสูงๆตำแหน่งสูงๆทีนี้คนดังพระดังๆ ก็ไปฟ้องสีกา ด้วยความเคารพนะ ขอร้องคือเราเป็นพระเนี่ย เป็นผู้มีจิตเมตตา อภัยแม้กระทั่งสัตว์ เขามาโกงเราโกงเงินของเราไอ้เราพระเจ้าไม่ให้มีเงิน ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเงินเห็นไหมมันก็มีเรื่องไม่เลิกอ่ะ เพราะเราไม่ถือศีลของพระเจ้าวางหลักไว้ ไม่ถือวินัยที่ท่านวางหลักไว้ ก็มีเรื่อง เดี๋ยวที่อย่างที่42จะยกนะ สุภาพมานพก็ไปถาม นะเรื่องศีลสมาธิปัญญาไตรสิกขานี่แหละ แล้วพระก็จะไม่เดือดร้อนอะไร แต่พอพระไม่มีศีล ไม่มีสมาธิไม่มีปัญญา ศีลก็ศีลผิดสมาธิก็ผิด ก็เลยเดือดเนื้อร้อนใจ ก็เลยไปฟ้อง สีกาว่าโกงเงินท่านโกงเงินวัดอะไรก็ไม่รู้ นะก็อาตมาก็ คือเราเป็นพระอาศัยข้าวชาวบ้านเขาอยู่อะ เราถือว่าเราจะไม่ทำให้ใครเดือดเนื้อร้อนใจไง แล้วท่านไปฟ้องเนี่ยญาติโยมก็เดือดเนื้อร้อนใจ ค่าครองชีพเขาก็แพงเขาก็แย่เขาก็ดิ้นรนทุรนทุรายอยู่แล้ว เราควรจะช่วยไม่ใช่ไปเพิ่มไปทำลายเขาอันนี้ไม่มีเมตตานะ ขอให้มีเมตตาอย่าไปช่วยเขาเราถูกฟ้องได้ เราก็ยอม พุทธเจ้าเห็นกันฟ้องใครที่ไหนอานนท์ฟ้องใครที่ไหน พระสารีบุตรฟ้องใครที่ไหน ไม่ฟ้อง มีแต่ว่าพูดความจริงเชิงแก้ตัวถ้าพูดไม่ได้ก็ยอมจะทำไงก็ทำขนาดเขาด่ายังไม่แก้เลย พระอานนท์บอกโอ้ถูกด่าไปดูเลยเหอะไปดูต่อเอาไปถ้าถูกด่าก็ว่าไงไปต่อเอาไปถูกด่าก็ไป ไปไม่หยุดหรอก คนเรามันก็ต้องมีอย่างนี้แหละ เขาก็บอกนินทากาเลเหมือนเทแกบ เหมือนอะไรเหมือนเอามีดไปกรีดหิน นะ ก็อย่าไปสนใจเราดีพอหรือเปล่าเรามั่นใจหรือเปล่าว่าเราประพฤติดีอ่ะ ประพฤติดีเข้าใจผิดก็ธรรมดาคนปัญญาไม่มันแตกต่างกัน นะอาตมาก็ยังว่าไม่ใช่พุทธเลย เพราะปฏิบัติไม่เหมือนเขาอย่างเงี้ย ไม่กินเนื้อสัตว์อย่างเงี้ย เป็นมังสวิรัติเนี่ยเขาก็ว่า ไม่ใช่พระเจ้ามันต้องกินเกิดมาเป็นอาหารเรา <laughs> คือแก้ตัวจะกินเขาอะ เขาอ้างว่าเราเกิดเป็นอาหารเสือ ไม่ได้หรอก ก็ขอความเมตตาจาก พระภิกษุทั้งหลาย นะอย่าไปทำเดือดร้อนกับญาติโยมเลยญาติโยมก็เดือดร้อนพอแรงอยู่แล้ว เลี้ยงครอบครัวอีกท่านก็อาศัยชาวบ้านเขากิน อาศัยเงินบริจาคก็จะไปฟ้องเขาก็ต้องมีความโลภความโกรธความหลงเป็นธรรมดาแต่เรานักบวชเราไม่โลภโกรธหลงเราจะไปฟ้องเขาทำไม ต่อให้เขาผิดด้วย เขาผิดเราน่าจะสงสารเขา อาตมาเองเนี่ย เขา คนให้อะไรมามีหนังสือ แล้วคนที่เขามีอำนาจเขาไม่ให้ไอ้เราก็ไม่ฟ้องไม่สนถึงเขาได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไป จะไปฟ้องให้เดือดร้อนญาติโยมทำไม เขาก็อยากได้ของเขาอ่ะ เขาอยากได้เงิน แต่เรามีช่องโหว่ทำให้ต้อง ให้เขาเอาเงินเราไปหรือเปล่าล่ะ ถ้ามีช่องโหว่อย่างนั้นแสดงว่าเราผิด เราเป็นนักบวชเราอภัยหมดแล้ว เราไม่มีโทษมีภัยเมตตาตลอดทุกทิศทุกทาง เธอจะมาอ้างว่าคนนี้ไม่ดีคนนี้ไม่ดีเอาญาติโยมก็ไม่ดีก็เรื่องธรรมดาแต่เราดีไหมล่ะ ถ้าเราดีก็อย่าไปทำเขา พระดังเลยนะออก TikTok YouTube อ่ะ อันว่าไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวมันก็จะเป็น เดี๋ยวถูกฟ้องอีก <laughs> เดือดร้อนทำไม นะ พระเจ้าก็วางหลักไว้แล้ว การเป็นโจทย์ฟ้องใครเนี่ย ต้องโจทย์ฟ้องด้วยความเมตตา ถ้าไม่เมตตา ไปฟ้องเขานี่ไม่เมตตาอยู่แล้วไปทำให้เขา คือเขาฟ้องเขาด้วยความเมตตาหมายถึงเขาจะทำให้หมู่กลุ่มของพระสงฆ์เสียหายอย่างเงี้ย ไปโจทย์กันระหว่างพระด้วยกัน ไปโจทย์กันจะเล่นงานพระที่มันผิดอาบัติอย่างเงี้ยโอเค ไม่เกี่ยวกับโยม นะ ก็ขอฝากไว้แล้วกัน ก็ฝากลมฝากแรงไปไกลได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปอาตมาก็ บอกได้แค่นี้ ต่อไปนะ วิทยาภิกษุณีไอมารก็มาประสงค์ให้ท่านเคลื่อนจากสมาธิจึงเข้าไปหา ภิกษุณีนะและกล่าวว่า ภิกษุณี เธอยังสาวอยู่นะ รูปงามสวยผิวพรรณก็ดีฉันเองก็ยังหนุ่มแน่น นะ มาเถิดน้องนาง เรามาร่วมบรรเลงดนตรีเครื่องห้า ในพระเตแหมก็พูดอีกแล้วอาตมามัน ความเห็นอาตมาแล้วกัน ในหน้า221พูดไปก็ไอไปครับ สุขภาพไม่ดีเท่าไหร่ หน้า221ที่เชิงอัด ดนตรีเครื่องห้าคือ ตะโพน บันเดาะ สัง นะ ปีสังอะไรพวกนี้เนี่ยเครื่องห้า อาตมาไม่เห็นด้วย เครื่องห้าเอาเขาแปลไว้เบอร์หนึ่งเนี่ยบรรทัดที่สอง เครื่องห้า อาตกะ โทน นะ ตะโพน บันดอก สุชิระปีสัง อาตมาไม่เห็นด้วย คำว่าเครื่องห้าเครื่องดนตรีห้าเนี่ยเป็นการเปรียบเทียบ ไงเธอจะ เราจะไปจีบผู้หญิงอ่ะ น้องหญิง คือจะเอาเขาเป็นเมียว่างั้นเถอะ น้องหญิงมาฟังดนตรีกันเถอะ แล้วก็ตะโพนตั้งแนงต้องแนงโอ้ฉันไม่ฟังหรอกมันจะได้อะไร <laughs> มันต้องชื่นชมเขาอะไรต่ออะไรเขา ใช่ไหมล่ะ เธอยังสาวมีรูปงามยังสวย ฉันเองก็ยังหนุ่มแน่นมาเถิดน้องนาง เรามาร่วมบรรเลงดนตรีเครื่องห้ามาเร็วมาเร็วมาเล่นดนตรีด้วยกัน <laughs> จะไปจีบสาวบอกเขามาเล่นดนตรีด้วยกันไม่ถูก ให้สำเริงสำราญกันเถิดนะงั้นนะ เขาก็บอกเครื่องดนตรีเสียงสังแต่เตออะไรอย่างนั้นนะอันนี้อาตมาไม่เห็นด้วยนะ แหมอวดเก่งจังเลยนะท่านเป็นใครไม่เห็นด้วยตามพระไตรปิฎกอีก แต่ฟังดีๆนะ ลำดับนั้น วิชยาภิกษุณีมีความคิดดังนี้ว่านี่คือใครหนอเมื่อกล่าวคาถา จะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์กันแน่ทันใดนั้นวิชยาภิกษุณีได้มี มนุษย์คืออมนุษย์อมนุษย์คือไม่ใช่คนนะ นี่คือใคร ที่มีความคิดว่าอ๋อนี่คือมารนี่ผู้มีบาป ผู้มีเป็นผู้เผ่าพันธุ์ของผู้ประมาทประมาทคือทำไม่ได้ นะ ถ้าเธอไปเล่นดนตรีห้าเขาเนี่ยไป ไอ้เครื่องดนตรีห้านี่หมายถึงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เพราะไอ้หนุ่มก็อยากได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของสาวใช่ไหมล่ะ เนี่ยมารูปรสกลิ่นสัมผัสกันเถอะ คือมาเป็นเมียฉันเถอะ ลื่นลมกันด้วยรูปรสกลิ่นสัมผัสน่ะ นะนี่คือเครื่องห้า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเห็นไหมล่ะ เครื่องห้าพิสูจน์ได้ นะ ให้เกิดความประสงค์ให้มานะผู้มีประสงค์ให้เราเกิดความสะดุ้งขนฟองสยองเกล้า เกิดความที่เรียกว่าไม่ตั้งมั่นเราจะดำรงความเป็นโสดตั้งมั่นจะไม่มีครอบครัวใช่ไหม ครั้งนั้นแหละ วิทยาก็ทราบว่านี่คือมารผู้มีบาป จึงกล่าวกับผู้มีบาปว่ามาร เห็นไหมรูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะซึ่งเป็นที่รื่นรมใจ เราขอมอบให้ท่านผู้เดียวเราไม่ต้องการสิ่งนั้นเราอึดอัดละอา กายของเราอันเน่านี้ ที่มีแต่จะแตกทำลาย เปื่อยพังไป ธรรมชาตินะฝนตกแต่ก็จะอัดให้เสร็จนั่นแหละ ก็ขออภัย นะ กามตัณหานั่นน่ะเราถอนได้แล้ว เราไม่มีกามแล้วรู้เรื่องรู้ว่าเราไม่ติดแล้วเราถอนได้เราไม่มีแล้วจะ กลับไปเอาอีกทำไมล่ะ ท่านไม่มีแล้วนะ ความถึกความมืดในสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในภพ ความมืดทั้งหลายที่อยู่ที่เป็นภพคือที่อยู่ที่เป็นที่มีที่พอใจของเราอ่ะที่สิ่งที่เราไปติดไปยึดเนี่ยไปผูกพันอ่ะไม่มีแล้ว ที่จะดำรงอยู่ในอรูปภพดำรงอยู่ใน ไอ้มันเป็นภพลึกๆซึ่งเราไม่รู้เนี่ยอรูปคือไม่เห็นรูป ไม่เห็นรูปนี่คือรูปของความติดยึดรูปมีสองรูปไงมหาภูตรูป เห็นได้จากมังสะจักษุและอุปาทายรูปเห็นได้จาก ทิพยจักษุกับปัญญาจักษุนะครับ อาตมาพูดในเธอมีทิพยจักษุและปัญญาจักษุนะ ไอ้มังจะจักษุเห็นด้วยตาเนื้อเห็นด้วยน้ำลมไฟนั่นไม่พูดถึง นะ ดำรงอยู่ในอารูปภพและใน สมาบัติ อันสงบทั้งปวง อยู่ในสมาบัติคือสงบนิ่ง อยู่ในความสงบอะ ทั้งปวงอะเราไม่เอาแล้ว สงบนี้ต้องสงบจากสิ่งที่ไปสงบจากกิเลสนั่นแหละ ไม่ใช่สงบคือไปสงบนั่งเฉยๆไม่ใช่ สงบจากสิ่งที่เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์อะ ไปสร้างความสงบแล้วก็สร้างภพใหม่ให้กับตัวเองให้เราติดความสงบ นะ ดำรงอยู่ในอารูปภพและในสมาบัติอันสงบทั้งปวง เราไม่มีแล้ว เราไม่สงบนั่งสงบนั่นละ เราก็กำจัดได้หมดแล้วเราไม่มีแล้วเราไม่ไปนั่งสงบแล้วไม่ไปนั่งหลับตาสงบยุบหนอพองหนอพาหนอหนอแล้วไม่สงบแล้ว แต่เราละ กามคุณห้า รูปรสกลิ่นสัมผัสได้ อารูปที่เราไปติดยึดผูกพันที่เราแม้แต่เราไม่รู้เนี่ยเรารู้ชัดเจน ว่าเรานั่นหมดแล้ว ลำดับนั้นมารเป็นทุกข์เสียใจ ว่าวิทยาภิกษุณีรู้จักเราจึงหายตัวมาถึงอันเวเห็นหนีเลยหายไปเลย เห็นไหมเนี่ยพิสูจน์ได้มันเป็นจิตเจตสิกรูปนิพพานใช่ไหมไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาเลย ต่อไปตัวอย่างที่ห้า หน้า222ข้อ166อุปลาวนาสูตรพระอุบลวรรณาภิกษุณี อุปละวรรณาสูตร ว่าด้วยพระอุบลวรรณาเถรี พระอุบลวรรณา คองอันตรวาสก พระอุบลวรรณาภิกษุณีเนี่ยนะ องค์หนึ่งเนี่ยเป็นลูกของ พระเวสสันดร กันหาชาลีมีผู้ชายก็มาเกิดเป็นลาหุน ผู้หญิงก็มาเกิด เป็นฆราวาส เกิดในตระกูลอื่น เพราะผู้หญิงอ่ะ มันงอน บอกโอ้เป็นพ่ออะไร ให้ลูกชก จะไม่ขอเกิดเป็นร่วม ภพร่วมชาติกับไอ้พ่อประเภทนี้แล้ว ก็เลยไม่ได้เกิดเป็นลูกของ เจ้าชายสิทธัตถะ ก็เลยเป็นลูกของคนอื่น แต่ด้วยอาศัยที่ได้คบคุ้นน่ะมีนั่นก็เลยมาบวช แต่องค์เดียวกันหรือเปล่านะมาไม่รู้นะ อุบลวรรณาภิกษุณีของอันตรวาสกถึงบาทและจีวร เดินอยู่ที่โคนต้นสาละ ซึ่งมีดอกบานสะพรั่งต้นหนึ่ง สำหรับนั้นมารผู้มีบาปอันนี้ยืนไม่ได้บินนะยืน นะมารผู้มีความประสงค์จะให้วนวนาเถรีเกิดความกลัวขนพองสยองก้าว นะ ประสงค์ให้เคลื่อนจากสมาธิใช่ไหม ให้เคลื่อนจากสมาธิเห็นไหม จะไม่มีเลยว่าไอ้เคลื่อนจากสมาธิเนี่ยแล้วก็จะไม่มีว่า จะให้นั่งจะให้ยกออกจากที่นั่ง จะให้เลิกหายใจยุบหนอพองหนอไม่มี ให้เคลื่อนจากสมาธิแล้วท่านก็บอกสมาธิจากอะไร จากสิ่งที่เราไปติดไปยึดไปผูกพัน จากกามคุณห้า นะ ความหวาดสะดุ้งความขนพองสยองกล้าประสงค์ให้เคลื่อนจากสมาธิเข้าไปหา ภิกษุณีอุบลวรรณาเถรีภิกษุณีซึ่งที่อยู่ ได้กล่าวกับภิกษุณี ท่านเข้าไปใกล้ต้นสาละ ซึ่งมีดอกบานสะพรั่ง ถึงยอดแล้ว ต้นสาละในดอกมันจะแปลกๆกับเขานะเคยเห็นไหม ต้นสาละในดอกมันจะแปลกกับเขา ฝนมันยังแรงขึ้นแรงขึ้นเนาะ อาตมาว่าเสียงไม่เข้าแน่แล้วก็พอสมควรดีกว่า นะเอาไว้งวดหน้าค่อยต่อขอไป อนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายแห่งการประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม เพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ หรือติติงลงแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าค่ะ ถ้าเห็นว่า TikTok YouTube ในนามมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์โพสต์ช่องนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านที่ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ